สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สี่ มิถุนายน หกห้า เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี เนาะ เฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ หก กับ เก้า ตัวรองก็คือ ห้า กับ เจ็ด นะคะ ก็ หก สอง หก สาม หก ห้า หก แปด ก็รูดหกแล้วเนาะ ตัวเด่นเราเน้นรูดเอาเนอะ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า หรือไม่งั้นก็ซื้อตามแนวทางที่เราวางไว้เนาะ ต่อไปเป็นพิเศษ พิเศษตัวเด่นก็คือ เจ็ด กับ หก ตัวรองก็คือ เก้า กับ ห้า เนาะ ก็ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หก ศูนย์ หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก แปด หก เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้า เจ็ด หก แปด ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ของเราก็เข้าหมดเลยเด้อเมื่อวานนี้ ต่อไปเป็นปกติ ตัวเด่นก็คือ สี่ กับ หนึ่ง ตัวรองก็คือ ห้า กับ เจ็ด นะคะ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ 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 ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด ตัวรองก็คือ ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 เจ็ด ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด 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 เก้า สามตัวก็ สอง สี่ เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หก ห้า แปด ห้า เจ็ด เก้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ เจ็ด กับ แปด ก็ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก สี่ หก ห้า หก แปด หก เก้า สามตัวก็ เจ็ด หก แปด หก แปด ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสี่แนวทางนะคะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้จะรูดก็คือตัวนี้เลย จับซื้อสามตัวเด้อ ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า เก้า เก้า ห้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เอาอย่างนี้ก็ได้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสี่แนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กับช่องน้ำเพชร พารวยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ เมื่อวานเฉพาะกิจเราก็เข้าบนล่างเด้อ เมื่อวานเราก็เข้าหมด เกือบทุกหน่อยเลยเนาะ ผิดไปสองขาได้หกขาเนาะ เราก็ไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ บ๊าย